สูได้กินหยังบ่ กินคือยาสูบนี่สูว่าไผสูบยา ได้กินบ่ ได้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 กินว่ะ กินปะ เหมือนกินบักซี่บ่ ส่วนบักซี่อยู่หลังโรงอาหารค่ะ ไปเบิ่งปะ อืมนะกูสิพ้องภูมิมื้อนี้ล่ะ ไม่กลัวแล้วกลัวแล้วบักซี่คักๆนี่ สูมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่อะ
เอ้า บ่เห็นสมุนี่สูบยาคลายเครียดมึงเห็นบ่
เหม็นก็เหม็น
มาแม่กูว่ามันคลายเครียดผ่อนคลายดีเด้เว้ยมึงบ่ใจสิเรียนเคมีฟิสิกส์มึงมาสูบยาเบิดกูนี่คลายเครียดผ่อนคลายดีเว้ย
คิดว่ามันดีติ คิดว่ามันคลายเครียดแล้วมันดีติ โรคหยังแน่ที่มึงจะเป็นอยู่น่ะเงินพ่อแม่มึงตัวให้เงินมาซื้อยาสูบสูบอยู่ซุมื้อนี้น่ะ คิดว่ามันดีติมันบ่แม่นแนวดีเด้อเศร้าเศร้ากูว่าเศร้าเศร้า
มันแม่นอยู่กับเพื่อน
แม่น เอาถิ่มก่อนดิกูเหม็นกูเหม็น
เอา
เอาถิ่มเอาถิ่ม เอามันนี่ เศร้าสูบอันนี้ก็ผิดกฎหมายมึงครอบครองกับผิดกฎหมายแล้วบ่หาแต่สูบ
มันคือ
บุหรี่ไฟฟ้า แค่มึงถือจังซี่มึงก็ถือแล้วปั๊บ
มันผิดติ
ผิด เศร้าเฮ็ด
โอเค ถ้าผิดกูสิบ่ดูด เอ้ามึงถิ่มมึงคุยกันหยัง เทื่อละสี่ห้าร้อยเด้อมึง
แล้วเงินที่มึงซื้อสี่ห้าร้อยน่ะมึงเอามาแต่ไส
อันสล็อต
ขอฟอ
เงินพ่อกับแม่
กะแม่น
กูให้มึงคิดเบิ่งดีๆให้มึงคิดเบิ่งใหม่ว่าสิ่งที่เฮ็ดอยู่นี่มันดีบ่เออมันแม่นอยู่บ่ที่มึงเฮ็ดอยู่นี่
มันแม่นอยู่บ่ เออก็ได้แต่กูบ่ได้ว่าสิเลิกนะกูสิไปลองคิดเบิ่ง
เออให้มึงคิดเบิ่งบ่ต้องเลิกก็ได้แต่ว่าให้มึงคิดเบิ่งดีๆว่าสิ่งที่มึงเฮ็ดมันดีบ่
ได้
อ๋อโอเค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 มึงไปโอเค
เฮ้
ไปหนี